ครับผม พูดคุยกันนะครับผม มาบอกข่าวสารเกี่ยวกับการส่งต้นไม้นะครับผม วันนี้นะครับหนุ่มเกษตรก็ให้ฝ่ายการตลาดฝ่ายขนส่งนะครับ ออกมาพูดคุย ออกมาพูดรายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับการขนส่งนะครับ ตอนนี้ขนส่งยังไม่ได้เลยนะครับผม ไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะส่งได้ตอนไหนนะครับ พี่ๆเพื่อนนะครับ ถ้าข้องใจหรือว่าถ้าอยากรู้รายละเอียดนะครับ ก็สามารถเช็คในการบินนะครับ ในการบินไทยหรือว่าเช็คการขนส่งนะครับผม ก็คือทางขนส่งนะครับ บริษัทของหนุ่มเกษตรนะครับ บริษัทที่หนุ่มเกษตรทำงานนะครับ จะเป็นบริษัทการขนส่งนะครับ ระดับประเทศ จะมีพวกควอรันทีน พวกตรวจสุขภาพต้นไม้นะครับ ก่อนส่งนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยนะครับ สรุปก็คือยังส่งไม่ได้นะครับผม แล้วก็ไม่ว่าจะคนนะครับที่จะมาท่องเที่ยวก็ไม่สามารถที่จะมาได้นะครับ ไปตอนนี้ลำบากมากนะครับผม ลำบากในการขนส่งนะครับ หนุ่มเกษตรก็เลยออกมาพูดคุยนะครับ กับสำหรับพี่ๆเพื่อนนะครับ ที่จองต้นไม้ไว้เนาะ ที่จองต้นไม้ไว้ก็ ตอนนี้หนุ่มเกษตรก็จะขอยกเลิกนะครับ ยกเลิกการจองก่อน แต่ว่าสำหรับพี่ๆเพื่อนนะครับผม แต่ว่าสำหรับพี่ๆเพื่อนที่อยู่เกาหลีหรือว่ามีญาติที่เกาหลีนะครับ ก็สามารถส่งได้สบายๆเลยนะครับผม ถ้าพี่ๆเพื่อนมีญาติพี่น้องนะครับ อยากจะสั่งต้นไม้ไปเลย อยากจะให้ส่งภายในเกาหลีนะครับ สามารถส่งได้สบายๆนะครับ ก็ทักหาหนุ่มเกษตรได้นะครับ เข้า Facebook นะครับผม รัฐศาสตร์เครือเนตรนะครับผม หรือว่าเฟซของน้องแหม่มนะครับผม ไตเติ้ลครับนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาหาได้นะครับ ก็คือเนี่ยที่จองกันไว้นะครับผม เดี๋ยวหนุ่มเกษตรก็จะให้น้องแหม่มนะครับเข้าไปพูดคุยนะครับ กับพี่ๆเพื่อนที่จองต้นไม้ไว้นะครับ จองแล้วเหตุผลที่อยากจะแบบตอนนี้ไม่รับจอง หรือจะคืนการจองอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผม ก็คือจองกันไว้แล้วนะครับ ว่าจะยกเลิกทุกอย่างนะครับ เพราะต้นไม้นะครับมันโตขึ้นเรื่อยครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะส่งได้วันไหนนะครับ เนี่ยทางเถ้าแก่ก็เลยประชุมนะครับ มีมติว่าจะขอยกเลิกก่อนนะครับผม ก็จะขอตัดแล้วไปปักชำ ตัดแล้วขยายพันธุ์นะครับ ไว้ก่อน แต่พี่ๆเพื่อนไม่ต้องกลัวว่าจะหมดนะครับ มีเยอะนะครับ ยังไม่ได้ออกไปไหนนอกจากอยู่ในประเทศเกาหลีเองนะครับ คนเกาหลีเขาซื้อหากันเองนะครับ ก็จะประมาณนี้ แต่ตอนนี้ทางเกาหลีเขาก็เริ่มนิยม เริ่มที่จะนิยมเล่นพิงค์กันแล้วนะครับ ก็ วันวันหนึ่งก็ออกหลาย ๆ ต้นนะครับ ส่งทางไม่ว่าจะเป็นทางไปรษณีย์ไม่ว่าจะมาด้วยตนเองนะครับ ผมก็มาแจ้งให้พี่ๆเพื่อนได้ทราบกันเนาะนะครับ เนี่ยทางฝ่ายหนุ่มเกษตรนะครับ ผมผู้ดูแลสวนนะครับ ก็จะตัดนะครับ แต่ว่าไซส์นี้ยังไม่ตัดนะครับ ไซส์นี้ยังขายที่เกาหลีนะครับ ผมยังขายไซส์900นะครับ อันนี้ไซส์900ไซส์700ก็ยังไม่ตัดนะครับ แต่ถ้ามันเลย 900 ขึ้นไปแล้วนะครับ ผมต้องตัดถ้ามันยาว ยาวขึ้นประมาณนี้ หรือยาว ยาวนะครับ ยาวเราก็ต้องตัดนะครับ อันนี้มันใหญ่กว่าไซส์900 แล้วนะครับ ผมแต่ว่าถ้าไซส์3,000 ก็ยังเก็บไว้อยู่นะครับ ผมไซส์3,000ไซส์900ไซส์700แต่ว่าก็จะคัดเป็นบางต้นเนาะถ้าต้นที่สวยนะครับเถ้าแก่เขาก็จะเอาเป็นแม่พันธุ์ แล้วหนุ่มเกษตรก็แอบเก็บไว้ด้วยนะครับ แอบเก็บไว้ให้กับพี่ๆเพื่อนนะครับ คนไหนที่รอได้ แต่ว่าเข้าใจนะครับ คนรอนะครับ นี่แหละ แล้วหนุ่มเกษตรจะให้คุยกับฝ่ายตลาดฝ่ายขนส่งเนาะฝ่ายตลาดให้เขาพูดคุยนะครับ เขาจะพูดภาษาอังกฤษนะครับ ผมเดี๋ยวพี่ๆเพื่อนก็รับฟังกันนะครับ ผม เดี๋ยวจะหาว่าหนุ่มเกษตรโกหกนะครับ ว่าไม่ของไม่มีจริงนะครับ ต้องให้พี่ๆเพื่อนได้เช็คดูนะครับว่า ส่งมันส่งไม่ได้จริง ๆ นะครับ ถ้าส่งได้นะหนุ่มเกษตรก็ส่งได้หลาย ๆ เจ้าแล้วนะครับ ผมเพราะว่าเขาก็อยากขายของนะครับ ไม่อยากจะให้ของค้างนะครับ ก็จะประมาณนี้ ถ้าของค้างมันก็ขายไม่ได้เนาะก็ลูกน้องไม่รู้ว่ากี่ชีวิตนะครับ ผม โอเคนะครับ ผมเดี๋ยวมาฟังฝ่ายการตลาดนะครับ พูดคุยนะครับ ผมสวัสดีครับ <laughs> เอาเดี๋ยวหนุ่มเกษตรนะครับ ผมจะให้ฝ่ายการตลาดนะ พูดคุยนะครับ ผมจะได้ speak นะครับ speak เอาใช้นี้
Okay, so I'm Sam from Joinfolia. We had a really difficulty sending plants to Thailand and also Japan and also Europe because we don't have enough flights. It takes about 1 month, 10 day to 1 month to send the plants, and it will actually die. So I know Ma'am and Piti picked out the Pink Princess for you guys, but we are unable to send it. So we decided to cut the plants since it's too big for the pots. So we cut the plants and then repot it to the different smaller plants. We're thinking about 3 months to 5 months. After 5 months, we'll be able to get the same size as you requested it. So it will be the same size when we send it, so you don't have to worry about it. We hope that coronavirus will be disappear so that we can send the plants to you guys. And Stay safe and stay healthy. Thank you.
โอเค โอเคเนาะ
오케이 라. 어.
โอเค
다 했어.
Thank you.
컷 컷해서 다시 했다. 태국 안 돼요. 일본 안 돼요. 다 안 돼요.
นี่นะครับผมก็จะประมาณนี้เนาะคุยกับฝ่ายขนส่งฝ่ายการตลาดนะครับ เนี่ย เขาก็จะคัดๆแบบนี้นะครับ ตัดไว้ชำก่อน เพราะว่ามันยังส่งไม่ได้นะครับผมแล้วต้นมันสูง ต้นมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทางเถ้าแก่ก็เลยตัดสินใจเลยนะครับ ผมตัดสินใจ นะครับ ตัดปักชำไว้ก่อน แต่ว่าพี่ๆเพื่อนไม่ต้องเสียใจครับเหลือเยอะนะครับเหลือเยอะเหลือเยอะ เดี๋ยวยังไงหนุ่มเกษตรก็จะถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันส่งยังไม่ได้นะครับผม นะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาสั้นๆเนาะ นะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ